สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาฟินกันย่านโรงเรียนแสงทอง เพราะว่าย่านนี้จะมีของอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นถนนหอมหวนนะคะ แล้วร้านที่เราพูดถึงก็คือร้านเผือกทอดลุงติ๊กนั่นเองค่ะ ส่วนราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ ของเขาจะมีทั้งเผือกทอดเต้าหู้ทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะทอดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมากินเผือกทอดค่ะ ซึ่งกรรมวิธีในการทอดของเขา เขาก็จะค่อยๆทอดจนตัวเผือกเขาเหลืองกรอบนะคะ อยากกินของอร่อยๆเราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ที่แล้วเขาก็จะนำขึ้นจากกระทะค่ะ จะเห็นว่าตัวเผือกของเขาสีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้กลิ่นก็หอมเตะจมูกเลยค่ะ หอมยั่วยวนขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นเผือกทอดอย่างเดียวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ชุดละ สามสิบ บาทนะคะ วันนี้เราขอจัดมาสองชุดค่ะ เผือกทอดของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเขากันค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามีความหอมแล้วก็น่ากินมากๆ แล้วเขาก็จะให้น้ำจิ้มมาเพื่อที่จะทานคู่กับเผือกทอดนะคะ เราจะจิ้มกินแบบนี้หรือว่าเราจะราดไปเลยก็ได้ค่ะ เขาก็จะให้มาคู่กันแบบนี้นะคะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ ชิมเลยดีกว่าค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ขอเป่าก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งขึ้นจากกระทะเลยค่ะ ตัวเผือกเขาจะมีความหอม แล้วก็เวลากัดมันจะมีความกรอบ มันกรอบข้างนอกแล้วมันนุ่มข้างใน อร่อยมากๆ อยากให้มาลองชิมกันเองนะคะ ตัวเนื้อข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความนุ่มๆอยู่ข้างในค่ะ อร่อยฟินมากจริงๆค่ะ ยังไงก็ลองมาทานกันดูนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ น้ำจิ้มที่เขาให้มานะคะ เขาจะให้มาพร้อมกับถั่วลิสงป่นค่ะ แล้วเวลากินเนี่ย เราก็ต้องเทถั่วลิสงนะคะ ลงไปในน้ำจิ้ม แล้วก็คลุกเพื่อให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเผือกทอดของเราจิ้มลงไปได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายเผือกชอบทานเผือกทอด ต้องไม่พลาดร้านนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอนค่ะ ก็ลองมาทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปอร่อยไปฟินที่ร้านไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ